นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ จะเชทะนังอังควรสะเหตุ จะอังคังจะเช ชีวิตังรักขมาโน ทะนังอังคังชีวิตัญจาปิสัพพัง จะเช นะโร ธัมมมนุสสรันโต ติณบัดนี้ จักรับประทานแสดงพระธรรมเทศนา ในจาคกถา เพื่อเป็นเครื่องประคับประคองฉลองศรัทธาประดับปัญญาบารมี เพิ่มกุศลบุญญาราศีของญาติโยมพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย ผู้ขวนขวายมาบำเพ็ญบุญบำเพ็ญกุศลที่ Watprayurawong Sawas วรวิหารแห่งนี้ เนื่องในธรรมวันธรรมสวนะคือวันพระ ซึ่งมีคณะต่างๆที่มาบำเพ็ญบุญบำเพ็ญกุศลเป็นประจำ และที่มาร่วมในส่วนราชการก็คือสำนักเทศกิจ กรุงเทพมหานคร ทุกท่านทุกคนเมื่อถึงวันสำคัญ คือวันพระวันนี้ ก็ได้รำลึกนึกถึงความดีที่เราจะได้บำเพ็ญ เป็นประจำที่เรียกว่าวันโกนให้ละวันพระให้เว้น ทำบุญทำกุศลด้วยการถวายทาน รักษาศีลเจริญภาวนา มีการฟังพระธรรมเทศนา และการ จะสวดมนต์เป็นต้น ดังนั้นจึงกล่าวได้ว่าการที่เราได้บำเพ็ญบุญบำเพ็ญกุศล ก็เพื่อที่จะยกระดับชีวิตจิตใจของเราให้มีความสุขความเจริญ ถ้าอยู่ไปวันวันหนึ่งตกอยู่ใต้อำนาจ ของสถานการณ์ที่ไปกระตุ้นกิเลสตัณหา ก็พาให้เรามีแต่ความโลภความโกรธความหลง ความโลภความโกรธความหลง ทำให้โลกนี้ไม่น่าอยู่ ยิ่งคนมีความโลภกันมากขึ้น มีความโกรธกันมากขึ้นมีความหลงมากขึ้น ก็นำไปสู่ความขัดแย้งความทะเลาะวิวาทวุ่นวายในบ้านเมือง เรียกว่าสร้างบ้านเมืองสร้างแผ่นดินนี้ให้เป็น นรก พระพุทธเจ้าตรัสว่าสวรรค์และนรกนั้นนอกจากจะมีในชาติหน้าแล้ว ยังมีสวรรค์นรกที่ในชาตินี้ที่เราเห็นได้ ทรงเรียกว่าชะภาษายตนิกานรก นรกที่เกิดจากการสร้างของมนุษย์ ทำให้เห็นรูปได้ยินเสียง ดมกลิ่นลิ้มรสสัมผัสเรื่องที่คิดมีแต่ทำให้เกิดความทุกข์ เมื่อใดเราเห็นภาพที่ไม่ดีสร้างภาพที่ไม่ดี ทำเสียงไม่ดีให้คนได้ยินกันเป็นต้น เมื่อนั้นเป็นนรกก็คือสร้างความทุกข์ให้กันและกัน อยู่ในวัดอยู่ในบ้านเป็นนรกได้ทั้งนั้น เพราะมีแต่เรื่องที่เป็นความวุ่นวาย ตรงกันข้ามถ้าเราทำให้เกิดภาพเสียงกลิ่นรสสัมผัสเป็นต้น ที่น่าพอตาพึงใจ นั่นก็เป็นสวรรค์สำหรับเรา เราจะสร้างนรกหรือสร้างสวรรค์บนดินก็ได้ และเราจะสร้างก็เพราะว่ากิเลสในใจ มันทำให้เกิดนรก ออกฟูออกมาก็ทำให้เกิดภาพเสียงสัมผัสที่ไม่ดี แต่ถ้าจิตใจเรามีธรรมะ มีความเสียสละ มีความไม่เห็นแก่ตัว นึกถึงประโยชน์คนอื่นเป็นที่ตั้ง ถ้าทุกคนเป็นอย่างนี้ เราก็สร้างสวรรค์ในบ้าน สร้างสวรรค์ในวัด สร้างสวรรค์ในที่ทำงาน สร้างสวรรค์ขึ้นในบ้านเมือง ความโลภความโกรธความหลงที่ไม่ถูกการควบคุมเอาไว้ ทำให้เกิดนรกแตกนรกบนดินอย่างที่เราได้เห็นในช่วง เดือนกว่าๆที่ผ่านมา เพราะเหตุอะไรนั่นเป็นระดับใหญ่ระดับประเทศ ในระดับบ้านของเราก็ความโลภความโกรธความหลงนี่แหละ มันทำให้เกิดนรกขึ้นมา พระพุทธเจ้าประกาศธรรม ก็เพื่อควบคุมและกำจัดความโลภความโกรธความหลง คนลดโลภโกรธหลงและมีธรรมะในใจ สวรรค์ก็อยู่ในโลกนี้ในมนุษยโลกนี้แหละ ตายไปแล้วก็ไปขึ้นสวรรค์จริงๆฉะนั้นไม่ต้องรอชาติหน้า เราก็สร้างสวรรค์ขึ้นมาได้ ท่านเรียกว่าฉภาษายตนิกาสวรรค์ สวรรค์ที่เกิดจากสัมผัสที่น่าพอตาพึงใจ พูดกันไพเราะ นำภาพดีๆมาสู่กัน ให้สิ่งที่ดีๆแก่กันเรียกว่าสร้างสวรรค์ให้กันและกัน พระพุทธเจ้าได้ส่งเสริมให้สร้างสวรรค์อย่างนี้ จึงได้สอนธรรมะ ควบคุมความโลภความโกรธความหลง เมื่อใดก็ตามที่ความโลภมันมากมันบังตา อยากได้ของเขาช่วงชิงเอา ขณะนั้นเราก็เป็นคนไม่รู้จักพอเพียง เรียกว่าเป็นเปรต เมื่อใดที่ความโกรธมันปะทุขึ้นมา เป็นไฟไหม้บ้านไหม้เมือง เมื่อนั้นเราก็เป็นสัตว์นรก เมื่อใดที่ความหลงมันปิดตาปิดใจ เมื่อนั้นเราก็เป็นสัตว์เดรัจฉาน ไม่ต่างกับ สิ่งที่กล่าวมาเลย แย่งอาหารกันกินแย่งถิ่นกันอยู่ แย่งคู่กันพิศวาสแย่งอำนาจกันเป็นใหญ่ นรกดีๆนี่เอง เปรตดีๆนี่เอง และเป็นสัตว์เดรัจฉานนั่นเอง ฉะนั้นธรรมะ จะชะลอไม่ให้ เรื่องเลวร้ายต่างๆมันเกิดขึ้นในแผ่นดินในบ้านเมือง ด้วยการไปควบคุมความโลภความโกรธความหลง และทั้งสามอย่างนี้มันสัมพันธ์กัน เรารับศีลศีลห้าศีลแปด และมักจะรักษาไม่ครบข้อเพราะอะไร ความโลภ เมื่อมันอยากได้ของเขา และไม่ได้เราก็โกรธ โกรธก็มีการฆ่ากัน มีการความโลภความโกรธทำให้ลักทรัพย์ ทำให้โกหกทำให้ประพฤติผิดในกาม และแม้กระทั่งดื่มสุรายาเสพติด ทั้งหมดนี้มาจากอะไรมาจากความหลงคืออวิชชา โมหะหรือความหลงนั้นทำให้เราโลภ ทำให้เราโกรธ เราเรียกโลภโกรธหลงว่าเป็นอกุศลมูลแปลว่ารากเหง้าของความชั่ว ความชั่วในโลกนี้มันเกิดมาจากรากเหง้า โลภโกรธหลงนี้แหละ แต่ความโลภความโกรธมาจากความหลง ความหลงว่ามีตัวฉันมีของฉัน เรียกว่าเห็นแก่ตัว สรุปแล้วถ้าเรากำจัดความเห็นแก่ตัวกันได้ลดความเห็นแก่ตัว อะไรอะไรมันจะดีขึ้น เพราะเราเห็นแก่ตัวเราก็ปรนเปรอตัวเราเองอย่างไม่มีขีดจำกัดเรียกว่าโลภ และพอเราปรนเปรอตัวเองไม่ได้สนองความอยากไม่ได้ใครมาขัดใจเราก็โกรธ มาด่าเราเราก็โกรธเพราะไม่ชมเรา ตัวกูของกูตัวฉันของฉันมันแฟบลงเพราะคนมาสบประมาท มันก็เกิดความขัดแย้งตลอดเวลา ฉะนั้นเข้าวัดเข้าวาฟังเทศน์ฟังธรรม จะวัดจิตใจของเราว่าประเสริฐดีขึ้นหรือไม่ ดูที่ว่าลดความเห็นแก่ตัวลงไปได้เท่าไหร่ เมื่อเกิดโมหะคือความเห็นแก่ตัวมาก กิเลสอย่างอื่นมันก็มากเพราะรากแก้วก็คืออวิชชามันใหญ่ ฉะนั้นถ้าหากว่าเราปฏิบัติราชการ แต่ละวันแต่ละวันเราปฏิบัติราชการด้วยการบริการ บริการคือให้ความสะดวกให้ความสุขแก่ประชาชน ตอนนั้นเราปฏิบัติราชการด้วยปัญญา ไม่ใช่ด้วยความหลงคือโมหะ แต่ถ้าเราปฏิบัติหน้าที่ปฏิบัติราชการเพราะงิดคิดถึงประโยชน์ตัวเราเป็นที่ตั้ง เงินเดือนของเราเป็นที่ตั้ง ความสบายของเราเป็นที่ตั้ง ความมั่นคงในชีวิตของเราเป็นที่ตั้ง ทำอะไรก็ได้ที่ไม่ให้เขาไล่เราออก ความชั่วไม่มีความดีไม่ปรากฏเช้าชามเย็นชาม